คู่ต่อไปครับสนามหนึ่งตอนนี้ครับลงไปแล้วครับ คักเนาะกับวีรลักษณ์การโยธาครับ คักเนาะกับวีรลักษณ์การโยธาครับส่วนสนามที่สองครับเป็นลาตีพาณิชย์พบกับ ตกรอบอีกแล้วฮะ ลาตีพาณิชย์ในชุดสีเขียวครับพบกับ ตกรอบอีกแล้วในชุดสีน้ำเงินครับ ในหน้าจอตอนนี้ครับระวังครับระวัง อะไร เริ่มเกมครับในสนามที่สองครับแม่ทักทายแม่เกือบ ยังไม่ไปไหนครับอยู่ตรงนั้น ติด ยังติดยอดไม้ครับดีแล้วไม่ร่วงไปลงน้ำฮะ ยกออกมา ติดประเด็นของลาตีพาณิชย์ลาตีพาณิชย์ ลาตีพาณิชย์ลาตีพาณิชย์มา ลาตีพาณิชย์ไหลกลับคืนตั้งโซน แล้วยิงแม่โอ้ ยเกือบโดนนะ กลายเป็นบอลจากหน้าประตูของตกรอบอีกแล้วฮะ ตกรอบอีกแล้วขยับแล้วครับตอนนี้ ยกออกมาครับแหมต้องบอกว่าพลังหนุ่มกับพลังเก่าแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ ความเก่านี่ต้องยกให้ลาตีพาณิชย์นะครับพลังหนุ่มนี่ก็ต้องเป็นตกรอบอีกแล้วครับด้วยแบบนี้เอาแล้วครับมาเองมาเองครับตกรอบอีกแล้วแล้วโดนจะแทกไว้ยังได้อยู่ ทิ้งไว้ ได้อยู่เอาแล้วครับตกรอบอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วกว่าแล้วทันไหมโอ้ แหมสุดปีจังหวะนี้ครับ เป็นบอลของลาตีพาณิชย์ ลาตีพาณิชย์ทุ่มเข้ามา ลาตีพาณิชย์ทันไหมยังทันอยู่ครับกลับคืนไปใหม่ ลาตีพาณิชย์คืนออกไปทางกาบขวาครับตั้งโซนมากันใหม่ครับ ไหลกันมาอย่างไรแล้วแบบนี้คือหลังกลับมา คือหลังกลับมา ตั้งโซน โอ้ แม่เกือบ ไปแล้วจังหวะนี้ครับเข้ามือผู้รักษาประตูของตกรอบอีกแล้ว ยกยาวๆมาครับแม่ ชื่อทีมนี้อาจจะเป็นเคล็ดหรือเปล่าครับตอนนี้ ทุ่ม ฮะ ให้เก็บไปเลย แจกไปเลย ราตรีพาณิชย์ ราตรีพาณิชย์ขึ้นหลังไปครับตั้งโซนกันใหม่ ไหลไม่ได้ ยังไม่รีบครับตอนนี้ครับราตรีพาณิชย์ครับยกยาวยาวมา เก็บได้หมายเอาแล้วครับเข้าทางแบบนี้แล้วหลอกโอ้โห สกัดจากเส้นเลยครับจังหวะนี้สกัดจากเส้นเลยครับเอาแล้วไปต่อแล้วก็ฟาวล์ ครับจังหวะนี้กรรมการให้ย้อนหลังใบเหลืองกับจังหวะตัดเกมครับแหมกรรมการปล่อยให้ได้เปรียบแล้วครับ กรรมการปล่อยให้ได้เปรียบกลับไปหลังจากนั้นนี่ปล่อยเล่นมาครับ โอ้ยังแบบต้องบอกว่าสกัดจากเส้นประตูเส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับเมื่อกี้นี้ครับ สำหรับตกรอบอีกละ ยกยาวๆมาติดผู้เล่นของราตรีพาณิชย์ อยากได้อยู่ มาไหม ได้ ไหลเข้ามาก็ได้ทิ้งไว้ รับได้ไปต่อแล้วยังไงได้ไหมแม่ยังคลึงไว้อยู่ครับคลึงไว้อยู่ คลึงไว้อยากได้แย่งเอาแล้วครับราตรีพาณิชย์ราตรีพาณิชย์มา ราตรีพาณิชย์ได้ สนามสองนี่เดือดกันแล้วครับตอนนี้ครับ อยากได้อยู่ อุ้ยเข้าซองครับจังหวะนี้คว้างออกมา เต็มแล้วฟาว กรรมการให้เป็นฟรีคิกของ ตกรอบอีกแล้วครับแบบนี้ จังหวะปั๊มบอลครับ โอ้โหครับจังหวะนี้ครับ ยังคงชมสดๆออนไลน์พร้อมกัน2ช่องทางครับยาวๆยกออกมาครับจังหวะนี้ติดเล่นของราตรีพาณิชย์ เป็นบอลของ ตกรอบอีกละ ตกรอบอีกละโยนมาติดเรื่องของราตรีพาณิชย์ ตกรอบมา ตกรอบไม่ทันครับจังหวะนี้ออกหลังไปแล้วครับ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของราตรีพาณิชย์ครับ บอลของราตรีพาณิชย์ มาเองครับจังหวะนี้ ไหลเข้ามาด้านใน แทงแล้วยกโชงมาแม่มงทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลของราตรีพาณิชย์ครับ ยังได้อยู่ครับราตรีพาณิชย์
สนามหนึ่งคู่สุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ เออ
ยกมาครับชกออกมา ทิ้งไว้ ยาวแล้วตอนนี้ได้ไหมแม่ทิ้งไว้ก่อนครับ ยังได้เคาะมา ไหลเข้ามาด้านใน ยิงกันมานี้เอาแล้วครับโอ้ยเกือบครับยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ แล้วบอลออกไปแล้วครับโอ้โห โอ้ ครับเอาแล้วครับมากับดวงหรือเปล่าครับ ตกรอบ ทีมตกรอบอีกแล้วนี่ ในรอบแรกนี่ผ่านเข้ามานี่ ดวงล้วนๆเลยนะครับ จับฉลากเข้ามาได้เป็นอันดับที่2ครับ คะแนนเท่ากันกับอีกทีม ฉะนั้นดวงจะมีตลอดไหมครับตอนนี้เจาะยังไงก็ไม่เข้าครับราตรีพาณิชย์ ราตรีพาณิชย์นี่เจาะยังไงก็ไม่เข้าแล้วตอนนี้ หักคืนหลังมา ไหลเข้าไป แล้วฟาวแหวเข้าบอลผิดเหลี่ยมมาจังหวะนี้ครับ กลายเป็นบอลของราตรีพาณิชย์ครับจากจังหวะฟรีคิกแบบนี้ครับแหมได้หวังผลได้แล้วครับ ราตรีพาณิชย์ จะเล่นยังไงครับจังหวะนี้ครับ ยิงปัดออกมาได้ครับนี่ครับโอ้ยังเหนียวครับเตะทิ้งมาก่อนแล้วโต้กลับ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 ขึ้นมาเป็นแผงแล้วตอนนี้เอายังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยมายังไงเล่นระวังประตูออกมาประตูออกมาประตูออกมาแล้วโอ้โหราตรีพาณิชย์เสียไหมเสียหายไหมเสียหายไหมเอาแล้วเอาแล้วแบบนี้โอ้ เอาแล้วครับบอลเหมือนไม่มีอะไรแต่จะมีอะไรไหมจะมีอะไรไหมแม่บังไม่ได้ครับโอ้โหเกือบไปแล้วครับราตรีพาณิชย์ครับ โอ้ ยังมาโต้กลับของตกรอบอีกแล้วครับเกือบได้แล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับมาแล้ว จีเข้าหาไหลเข้าไปด้านในแม่ถลำออกไปครับจังหวะนี้ โอ้โห มีให้ลุ้นมีให้เห็นเลยครับแบบนี้ครับ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับเล่นไปเล่นมา เล่นไปเล่นมาไม่แน่ครับแบบนี้ บอลทุ่มของตกรอบอีกแล้วครับราตรีพาณิชย์แม่ ชงไว้ยังไงครับตอนนี้ ยังได้อยู่ ทิ้งมาครับราตรีพาณิชย์ ราตรีพาณิชย์ จี้เข้าหาแล้ว ได้ไหมแม่ กลายเป็นบอลของ ตกรอบอีกแล้ว ถูกมาครับ เล่นยังไงแล้วจังหวะนี้ทุ่มเข้ามาครับ ดักได้ ระวังครับระวังเอาแล้วครับราตรีพาณิชย์ดักได้แล้ว ราตรีพาณิชย์แหม ออกมาพิงไว้ เคลียร์ทิ้งเราไม่โดน ระวังครับระวัง ระวังครับระวังแม่งได้อยู่ ผู้รักษาประตู ยังช่วยเกมไม่ได้ไหมแล้วโอ้โหยังเหนียวครับ ยังเหนียวครับยังเหนียว
จำได้ดีเจเมื่อเช้านี้ผมเอาไว้ในห้องมันออกมาได้ไง
ยังไงครับเป็นบอลของราตรีพาณิชย์ครับ แล้วออกหลังไปตรงนี้ โอ้มีตึงครับมีตึงครับมีตึงครับผู้เล่นบาดเจ็บ กรรมการหยุดเวลาให้ครับกรรมการหยุดเวลาให้ ยังไงครับ ตึงแล้วครับตอนนี้ ไหวไหมครับเอาไหวไหมเอ่ยครับจับไปที่น่องแบบนี้ครับ เปิดออกมาครับตกรอบอีกแล้ว ไปต่อครับราตรีพาณิชย์ราตรีพาณิชย์ ราตรีพาณิชย์ไปโอ้โหแหวกไปสวยครับจังหวะนี้ ไหลมาได้ ออกไปทางกลางขวา ไหลเข้ามาได้ แทงเข้ามาแล้ว ยิงไม่ได้ครับโบงเช็ดออกไปโอ้โหยังเหนียวครับ โอ้ยังเหนียวครับยังเหนียวครับตกรอบอีกแล้ว แหมลูกเกมจะเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดครับแหมลูกเกมจะเป็นรองอย่างเห็นได้ มองมาอีกครั้งหนึ่งครับ ลงไป ยกมาแล้ว ราตรีพาณิชย์ คืนมา ยกมาแล้วโดนไหมโอ้ เอาจนได้ครับแม่ เอาแล้วครับมาจนได้ครับหนึ่งลูกมาแล้วครับ โอ้โหครับเอาจนได้ครับตอนนี้ครับเป็นราตรีพาณิชย์ครับที่ยิงขึ้นนำตกรอบอีกแล้ว1-0ครับ โอ้เดินทางมาครึ่งทางกว่าๆครับตอนนี้ เอาแล้วครับเล่นแบบเดิมไม่ได้แล้วครับตกรอบอีกแล้วครับต้องเร่งแล้วครับแบบนี้ ต้องเร่งแล้วครับ แทงออกไป ยก ยาวๆมาครับ ทิ้งได้ ไม่เร่งแล้วครับตอนนี้ครับราตรีพาณิชย์ครับ ค่อยๆเคาะบอลกันไปมาแล้วครับตอนนี้ ราตรีพาณิชย์ โอ้โหไปแล้วล่วงตรงไหนตรงไหนข้ามไปอีกแล้วครับ ข้ามไปอีกแล้วครับ บอล ตอนนี้นี่มันแดดนะมันสองกล้องตรงนี้เลยทำให้ นี่นะครับ วันนี้ไม่มีเรียนวันนี้ดึก ตื่นแต่ตี 2ตี 3ออกบ้านมาไปไหนมานะ เหรอ เอาวันนี้ได้เรียนเหรอ มาใหม่ครับ กลับขึ้นไป นี่ไงพี่เอิญบอลน่ะที่วางอยู่ในเต็นท์นั่นน่ะที่บอลเก่าเราอ่ะหาลูกบอลใช่ไหม นั่นแหละลูกฟ้าน่ะ โอ้ลำเลียงบอลมาใหม่แล้วไม่รีบนะครับตอนนี้ครับ ต้องบอกว่า ไอ้โอ้ผู้เล่นก็เอาแล้วครับบีบโดนบีบโดนบีบเอาแล้วครับ มีสะดุ้งแล้วแบบนี้มีสะดุ้งแล้ว แม่อย่างได้ครับ ถูกมาครับ ได้อยู่ ทิ้งไว้เอาแล้วครับแม่ช้าไปนิดนึงครับจังหวะนี้ ปล่อยบอลออกข้างไปครับเป็นบอลของ ราตรีพาณิชย์เป็นบอลของตกรอบอีกแล้วครับ คู่ต่อไปคู่สุดท้ายครับสนาม2ครับไหนครับ เจ๊ส้ม กับมาดามมุก เจ๊ส้มกับมาดามมุกครับคู่สุดท้ายครับในรอบ2ครับ เตรียมความพร้อมเลยครับ คู่สุดท้ายครับ เจ๊ส้มเอา เจ๊โล โลเมเทนข้างล่างดูดิแบตหมดอีกไหม ข้างบนแบตยังไม่หมดข้างล่างเบิดไหม โอ้โหกองเชียร์ อันนี้ไม่หมด อันนี้มี ข้างล่างหมด ลองยัง อุ้ย ดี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 ลูก อุ้ยโยนดีๆมันจะพังโยนขึ้นมานี่ดิลูกโยนขึ้นอย่าให้โดนเหล็กดิเออ
เอาละครับมาชมกันต่อครับโอ้โหทำไมเสียงนี้ลูก โอเคครับโอเค แต่งเลยครับ
ได้ไหมโอเค มาแล้วแม่ กลับมาต่อครับ ในช่วงท้ายของเกมการแข่งขันนะครับในคู่นี้นะครับ เอาแล้วตอนนี้ยังไงครับ โอ้ สนามหนึ่งดีเกี่ยวกลางครับตอนนี้ แล้วเป็นฟาวล์ครับสวัสดีครับยังไงครับ มากันต่อครับตอนนี้ ได้แล้ว รอบไหนแล้วรอบ16ทีมสุดท้ายแล้วครับรอบ16ทีมคู่รองสุดท้ายแล้วครับจานเนตรครับ จานต้องบอกจานเนตรมาช่วยบรรยายหน่อยฮะ สนามหนึ่งครับ2 นาทีท้ายครับสกอร์อยู่ที่ 0-0 ครับโอ้โหมีโอกาสไปถึงดีไกลแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้ลูกเดียวครับ เอา โอ้เอาแล้วครับมีดราม่ามีนาทีบาปแล้วครับสนามหนึ่งแบบนี้ครับใช่ไหมครับ วีระรักการโยธาครับโอ้ยิงในช่วงทดนาทีแรกนะครับเอาแล้วครับ นาทีบาปจริงๆแล้วแบบนี้ เอาแล้วครับตกรอบอีกแล้วครับมีเวลาครับตกรอบอีกแล้วต้องรีบครับตามแค่ลูกเดียว ตามแค่ลูกเดียวครับตกรอบอีกแล้วต้องรีบต้องเร่งกว่านี้ครับ ต้องรีบต้องเร่งต้องรีบต้องเร่งตกรอบอีกแล้วตกรอบอีกแล้วยังไง ยังไงอยู่ยังได้อยู่ยังได้ไหมยังไงยังไงยังไงมีหาไปได้อ้าว มีบอล2ลูกโอเคครับ เอาแล้วตอนนี้โอ้โหสนามหนึ่งตึงเครียดแล้วครับตอนนี้ครับนาทีบามาเดี๋ยว ทุ่ม ตกรอบอีกแล้วยังไงไหลเข้ามาได้เอาแล้วครับดักได้ครับลาตีพาณิชย์ ลาตีพาณิชย์ลาตีพาณิชย์เดียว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 จบไม่จบ จบไม่จบ จบไม่จบครับโอ้2-0ครับโอ้โหบายิงแต่ปีวีจะ เหลืออะไรแล้วครับ โอ้เอาแล้วครับ 2-0 ครับราตรีพาณิชย์ครับยิงขึ้นนำตกรอบอีกแล้วครับแม่1 นาทีท้ายครับสนาม2ครับ1 นาทีท้ายครับ สนาม2ครับคู่ต่อไปครับเจส้มกับมาดามมุกครับเตรียมความพร้อมเลยครับ เจส้มกับมาดามมุกครับสนามที่2ครับเตรียมความพร้อมเลย เจส้มครับกับมาดามมุกครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับที่สนาม2ครับเป็นคู่สุดท้ายในรอบ16ทีมแล้วครับ ยังได้อยู่ครับย้อนแล้วก็ไปโอ้โหมาถึงตรงนี้แล้วงานยากสำหรับตกรอบอีกแล้วนะครับ ตกรอบอีกแล้ว ตกรอบอีกแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้ครับในช่วงท้ายแล้วแบบนี้ โอ้เอาแล้วครับแบบนี้ครับ สนามหนึ่งรอบ16ทีมสุดท้ายคู่ที่4จบลงไปแล้วครับ เอา สนาม เอา ปิดกล่องเลยครับแบบนี้ครับ นี่โอ้โห ไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่สุดท้ายครับ